สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงทั้ง 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม 2565 นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็น 3 เดือน สุดท้ายก่อนจะสิ้นปี 65 แล้วนะคะ อาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีพลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะ ฉะนั้นคลิปเหล่านี้เนี่ยเป็น general reading คือทำนายได้กว้างมากๆนะคะทำนายโดยภาพรวม ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำเป็นการกุศลให้กับทุกท่านดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้น สุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตานะคะฉะนั้นหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นเดิมนะคะแล้วก็อย่าดูแล้วนำไปงมงายนะคะ ดูอย่างมีสติและปัญญาเข้ามานะคะ แล้วอาจารย์เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะนำพาประโยชน์ให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ กลับไปแน่นอนหลังจากดูคลิปนี้จบนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone อาจารย์จะแปะ ตัว playlist เอาไว้ด้านล่าง มีทั้ง KFS Extra ที่เห็นหน้าอาจารย์ Pick a Card Pick a Stone จะไม่เห็นหน้าอาจารย์นะคะ แต่จะมีพี่หินมงคล Lucky Charm Stone ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ แล้วก็เห็นแต่มือกับไพ่ก็จะสลับกันไปนะให้เห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างนะคะแต่ตอนนี้อาจารย์คิดว่าเราไปเข้าดวงรายเดือนกันเลยดีกว่านะคะ ไปรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมจากไพ่พิฆเนศและก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กรกฎ beginning understanding King of Cups, Three of Wands, Nine of Pentacles, Two of Cups, Ace of Swords, The Star, Eight of Cups, Five of Pentacles, Four of Wands, Eight of Swords Five of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Six of Swords พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง มันเป็นพลังงานของคำว่า ช่วงนี้มันมีเรื่องที่เราเองอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นชินก็ได้ มันพลังงานมันขึ้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งบางคนเนี่ยเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างจะรู้สึกว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงหรือว่า อาจจะมีอารมณ์ที่ว่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่อไป มีความลุ้นนะคะ มีความลุ้นระทึกนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีความวิตกจริต มีความกลัวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราก็เป็นได้ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำผิด ไม่ได้ทำผิดศีลธรรม หรือว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะอาจารย์ก็ยังเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณในอนาคตแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ <laughs> บอกไว้เลยนะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มันเหมือนกับว่ามีการ บางทีบางครั้งบางท่านอาจจะแปลว่าต้องไฟท์ต้องต่อสู้ ต้องฝ่าฟันบางเรื่องก่อนที่จะได้สิ่งดีๆตามมาในอนาคต ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะคะ ว่าเราจะต้องเหนื่อยก่อนที่จะได้ดี ไม่มีใครได้อะไรมาอย่างราบรื่นราบเรียบเสมอไป หรือว่าทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องอาจจะราบรื่นราบเรียบแป๊บเดียวได้แล้วแต่บางเรื่องบางทีบางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าพยายามอดทน แล้วก็ตั้งใจทำต่อไป อาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนในอนาคต แต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงก่อนที่จะได้ดีนะคะ ฉะนั้นอย่าไปกังวล มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ฉะนั้นมันเหมือนประหนึ่ง อันนี้คือเปรียบเปรยให้ฟังเหมือนต้นร้ายปลายดีนะคะก่อนที่จะเจอสิ่งที่มันดีเราจะต้องอาจจะผ่านประสบการณ์บททดสอบบทเรียนก่อนนะคะ ประมาณนี้ แต่อาจารย์มองว่าเป็นใบสรุปเนี่ย อาจารย์กลับมองว่ามันเหมือนกับว่าคุณจะได้เหมือนผ่านพ้นที่สิ่งที่มันไม่ดีออกไปอะค่ะ แล้วได้รับสิ่งดีๆตามมาหลังจากนี้นะคะ ฉะนั้นมันแปลว่าการปัดเป่า แคล้วคลาดปลอดภัย หรือสิ่งที่มันที่เป็นแบบสิ่งที่มันไม่ดี หรือพลังงานด้านที่เป็นด้านลบ มันมีเหตุที่มันจะปัดเป่าออกไป หรือเราเองอาจจะได้การเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพลังงานกองนี้จะค่อนข้างเกี่ยวโยงกับเรื่องคำว่าการเรียนรู้สติปัญญาได้ด้วยนะคะราศีนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือกรกฎคุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานที่คุณทำหรือมีชื่อเสียงในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น และรวมถึงใครที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือต้องการขวนขวายหาความรู้ช่วงนี้สติปัญญาความคิดของคุณค่อนข้างโลดแล่นมากๆมันเหมือนกับว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นนะ บางท่านอาจจะแปลว่า เป็นการจบจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งจริงๆด้วย เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะเดินทางไปที่อื่น เดินทางแบบไปทำงาน ไปเที่ยวนะคะ หรือว่าเดินทางไปเพื่อการทำมาหากินในด้านต่างๆ คือการทำงานนั่นเองนะคะ อาจจะไปอยู่ที่คนละจังหวัดในประเทศไทย หรือว่าอยู่เมืองนอกเลยก็ได้นะคะ หรือว่ามีการท่องเที่ยวก็เป็นได้ เพราะพลังงานขึ้นการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่ หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบ้าน หรือแม้กระทั่งที่ทำงานก็เป็นได้ นะคะ และรวมถึง ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าจะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลเรื่องใหม่ๆนะคะฉะนั้นแปลว่ามีการเรียนรู้เกิดขึ้นแบบค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกคือ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณเป็นสิ่งที่เข้าใจได้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าเรารู้อยู่แล้วมันต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่งอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่แค่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นก็คือคุณจะเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ความคิดของคุณมันโตขึ้นจริงๆถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆและอาจารย์เชื่อว่าความสำเร็จมันจะกำลังคืบคลานมาหาคุณอย่างแบบใกล้ชิดมากๆเพราะว่าพลังงานขึ้นความสำเร็จการก้าวกระโดดความก้าวหน้านะคะแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาฝ่าฟันนิดหน่อยเท่านั้นเองก่อนที่จะได้ดีฉะนั้นอดทนนะคะเท่านั้นเลย อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ดีทุกคนเหนื่อยหมดละค่ะในชีวิตนี้แต่แค่ว่าเหนื่อยกันคนละแบบแต่อาจารย์มองว่าแค่ช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวมันคุณกำลังจะแบบ มีโอกาสที่จะดึงดูดพลังงานด้านดีๆเข้ามาสูงมากๆแล้วก็รวมถึงมีความโดดเด่นดาวเด่นอย่างที่อาจารย์บอกคือชื่อเสียง ในเดือนนี้ค่อนข้างดีมากๆจริงๆนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าการออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีที่มันไม่ใช่ก็ได้นะคะเหมือนออกจากอะไรที่มันเป็นด้านลบอะฉะนั้นมันเป็นได้ทุกรูปแบบหรือแม้กระทั่งเราเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้น หรือเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยที่สถานที่ตรงเนี้ยหรือที่ทำงานตรงเนี้ยหรือว่าสายงานตรงนี้มันไม่เหมาะสมกับเราเราเองอาจจะเดินหน้าต่อไปทำอย่างอื่นก็เป็นได้นะคะฉะนั้นมันเป็นการไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้าเป็นไปในทางที่ดีนะคะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเรื่องการงานว่าเป็นยังไงบ้าง Ten of Swords Knight of Wands King of Wands Six of Pentacles King of Swords จริงๆพลังงานขึ้นการงานของคุณดีมากแต่เห็นไหมมันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะแปลว่าเพิ่งผ่านบททดสอบผ่านบทเรียนหรือเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วก็คุณเองมีความขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินมากๆมีแต่คนรักคนเมตตาคุณมีฝีมือคนยอมรับในศักยภาพของคุณมากยิ่งขึ้นการงานคุณเองอาจจะต้องโคกับหลายฝ่ายทำงานกับคนเยอะมากยิ่งขึ้นอาจจะมี connection ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะมีการทำอะไรหลากหลายอย่างที่มีครั้งเก่าและใหม่ผสมรวมรำกันมันหนึ่งว่า เหมือน mixture แบบ mix ไปหมดเลยอะค่ะเหมือนกับว่า เป็นต้มยำรวมเลย <laughs> ช่วงนี้นะคะไม่ใช่ mixer นะเป็น mix นะคะเหมือนคล้ายๆว่าต้มยำรวมมิตรเลยนะคะช่วงนี้เลยบอกว่า ทุกอย่างฉันต้องจัดการเยอะเหมือนกันนะคะแต่คุณทำได้คุณมีความสามารถคุณเป็นคนที่เก่งนะคะฉะนั้นพยายามต่อไปเท่านั้นเองนะคะหรือว่าพยายามเท่าที่เรารู้สึกไหวนะคะอย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปเนาะอาจารย์แค่อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆเพราะว่าคนเราก่อนที่จะได้ดีมันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งแล้วพลังงานของคุณน่ะมันขึ้นคำว่าความมั่นคงแล้วก็ รวมถึงบางคนอาจจะได้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าการงานของคุณค่อนข้างไปเรื่อยๆอาจจะได้เข้าคอมมิชชั่นได้เปอร์เซ็นต์ ได้อาจจะได้แบบเหมือนเงินพิเศษเข้ามา ถ้าบางคนอาจจะอยากทำงานอีกที่หนึ่งเพิ่ม สามารถทำได้ถ้าสมมติว่าคุณไหวนะคะมันอาจจะมีอาชีพเสริมหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าอาชีพหลักคุณทำงานประจำอาชีพเสริมคุณอาจจะทำงานพวกแนวออนไลน์ อย่างเช่น ในพวกแอปพลิเคชันต่างๆไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นได้หมดเลยคือแล้วแต่เราเอาที่เรารู้สึกว่าสะดวกใจนะคะแต่มันเป็นได้เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าการงานของคุณค่อนข้างก้าวกระโดดมีชื่อเสียงแล้วก็รวมถึงแบบมีคนค่อนข้างที่จะเหมือนเห็นเราในสายตาและไม่โดนเมินและประมาณนี้นะคะเปรียบเปรยให้ฟังประมาณนี้เลยแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นบางท่านเนี่ยถ้าสมมติคุณทำงานกับใครทุกๆอย่างอะค่ะอย่าหูเบาอย่าไว้ใจทุกคนนะคะเพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นคำว่าอย่าให้ใครหักหลังคุณได้แต่ถ้าเรารอบคอบเราดูอย่างมีเหตุผลเราใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาทุกอย่างจะไม่มีปัญหาตามมาแน่นอนนะคะแต่อาจารย์มองว่าคุณอาจจะเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นหรือว่าคุณจะเห็นมากยิ่งขึ้นว่าคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่เราร่วมงานด้วยหรือลูกน้องหรือเจ้านายหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ย เขาจะแสดงปฏิกิริยาอะไรกับเราบ้างนะคะเหมือนเราจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ทุกอย่างต้องใช้เหตุผลและสติปัญญาสติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างแล้วมันจะราบรื่นเองแต่สุดท้าย King of Swords ขึ้นมามันแปลว่าคุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานแล้วจะดีมากยิ่งขึ้นบางท่าน ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะกำลังหางานอยู่นะคะถ้าสมมติว่า คุณไม่เลือกงานจนเยอะเกินไปเลือกพอประมาณเหมือนแบบเรารู้สึกว่างานนี้เราทำได้ก็คือรับไปก่อนเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้งานสูงแต่ถ้าเราเลือกแบบมากมากเกินเหตุเกินไปนะคะไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอามันจะทำให้ตัวเราเองตกที่นั่งลำบากแต่ถ้าเรารู้สึกว่างานนี้อย่างน้อยเราทำได้บางอย่างก็คือถ้าเขารับเราก็คือมีโอกาสที่จะได้ค่ะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานค่อนข้างสูงมากด้วยเช่นเดียวกันหรือบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งคือตำแหน่งสูงขึ้นได้รับเงินโบนัสหรือได้เขาเรียกว่ามีหน้ามีตาในสังคมวงงานของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเป็นที่ยอมรับจริงๆถือว่าเป็นพลังงานด้านดีมากๆเนี่ยเห็นไหมขึ้นทะยานเลย ขึ้นทะยานกำลังจะขึ้นทะยานเลยดีนะคะ สำหรับในเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง Seven of Wands มีการแข่งขันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเรามี choice ในการเลือกนะคะ จริงๆ อาจารย์บอกแต่ต้นแล้วเรื่องการเรียนของคุณค่อนข้างโดดเด่นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วในชาวราศีกรกฎนะคะ แต่แค่ว่ามันจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นมันอาจจะแปลว่าแข่งขันในเรื่องแบบสอบ หรือว่าแข่งกับตัวเองก็ได้นะคะบางคนอาจจะแปลว่าเป็นการสอบเพื่อเอาไปยื่นสมัครงาน หรือเอาไปยื่นเข้ามหาลัยที่ต่างๆ หรือว่าที่เมืองนอกอะไรก็ตามแต่ภาษาอะไรเงี้ยด้านต่างๆ ค่อนข้างโดดเด่น เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าจริงๆหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นเลยนะ คุณจะมีพลังงานของคำว่าเบื่อขี้เกียจอยู่บ้างนะคะ หรือว่ารู้สึกว่า มันอาจจะมีหลากหลาย choice ที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกเลือกสรรไม่ถูกนะคะหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคืออย่างน้อยอ่ะอาจารย์ยังมองเลยว่าการเรียนของคุณหรือว่าการสอบของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก แต่มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยในการปฏิบัติตัว แล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่ามี choice มี2 choice ก็ได้ว่าจะไปด้านไหนดี หรือเลือกไม่ถูก มันจะมีอารมณ์เหมือนกำลัง make decision เหมือนกับว่ากำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเรียน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเหมือนกับว่าเรื่องการเรียนหรือการสอบมันอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนหรือตัวเราเองอะค่ะไปติวกับเพื่อนก็เป็นได้ หรือว่าสอบถามครูบาอาจารย์หรือไปเรียนเพิ่มเรียนเสริมนะคะ ต่างๆ ก็เป็นได้เพราะพลังงานขึ้นดีตอนจบนะคะ ในเรื่องการเรียนถือว่าใช้ได้ค่ะนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณมีกำลังใจในการ ทำสอบหรือว่าอ่านหนังสือต่อไปนะคะ หรือเรียนต่อไปนะคะแต่ช่วงนี้อย่าขี้เกียจเท่านั้นเองเพราะว่ามีพลังงานความเบื่ออยู่เนาะนิดหน่อย เรามาดูในเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง Seven of Pentacles นะคะ The Hermit ขึ้นมา Queen of Cups Ace of Cups Queen of Pentacles เรื่องการเงินของคุณถือว่าใช้ได้นะคะ เรียกว่ามันเหมือนมีเข้ามาก็มีออกไปตามปกติอะค่ะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร ในตามปกติของคุณอาจารย์มองว่าคุณหาเงินได้ค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว หรือว่าบางท่านอาจจะมีการลงทุนอะไรบางอย่าง เพื่อรอผลกำไรที่จะตามมาในอนาคต อย่างเช่นลงทุนเรื่องธุรกิจต่างๆ แล้วก็อาจจะแปลว่ากำลังรอผลว่ามันจะเป็นยังไงต่อ หนึ่งอย่างก็คือลงมือทำสองก็คือการตลาดให้ดีเท่านั้นเอง ทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นเอง โดยภาพรวมอะค่ะ คือช่วงนี้บางท่านอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องค่าเรียน หรือหมดเงินไปกับการเรียนอะไรบางอย่างเสริมเพิ่มเติมเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็หมดไปกับของกินของบริโภค หรือว่าการกินเที่ยวอยู่ของเรา แต่โดยภาพรวมอะสุดท้ายแล้วบางท่านอาจจะมีเงิน support มาจากนารี หรือว่าเราเอง support ตัวเราเองก็คือเงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ฉะนั้นการเงินของคุณอาจารย์พูดเลยว่าไม่เดือดร้อน แต่มีเหตุต้องใช้ตังออกไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน มันเหมือนกับว่า เหมือนเก็บอยู่ได้ส่วนหนึ่งเล็กๆไม่มากมาย อีกส่วนหนึ่งใช้เก่งอยู่เหมือนกัน แต่ก็หาเก่งเช่นเดียวกัน ก็เลยดูภาพรวมแล้วอาจารย์มองว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ แต่ถ้าหมดไปกับพวกอะไรที่มันไม่จำเป็น อย่างเช่น ถ้าช่วงนี้ตัดในเรื่องพวกของแฟชั่นได้จะยิ่งดี บางทีบางครั้งเนี่ยอาจารย์เข้าใจแหละ บางคนอาจจะงานที่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องพวกแฟชั่นอะไรต่างๆ ต้องซื้อเสื้อผ้า ต้องทำผม ต้องอะไรอื่นๆนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ย มันเป็นคำว่ากิเลสนะคะ อาจารย์ก็มีเป็นปกตินะ แต่อาจารย์แค่พูดเฉยๆว่าช่วงนี้เรามาระวังในเรื่องคำว่าหมดไปกับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าตามแฟชั่นตามเทรนด์หรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมเพื่อเข้าสังคม อะไรที่เป็นการเข้าสังคมน้ำหอมเป็นได้หมดเลย ทุกๆอย่างหรือว่าทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อไปศัลยกรรมเข้าคลินิกก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าฉีดนู่นฉีดนี่อะไรก็ว่ากันไป เลยบอกว่าช่วงนี้จะหมดไปกับตรงจุดนี้เยอะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเสียไป เว้นไว้สักหน่อยนะคะ ในเดือนนี้จะได้เก็บเงินอยู่หรือว่าอาจจะแปลว่ามีกินมีใช้ให้มากกว่านี้ เพราะว่าช่วงนี้หมดเงินไปกับเรื่องกิเลสตัณหา เชิงอาจารย์จะพูดว่ากิเลสตัณหาได้ไหมจริงๆกิเลสหนึ่งส่วนกิเลสตัณหาอาจจะแปลว่าหมดไปกับการเปย์ได้ด้วยอันนี้คือเสริมนิดนึงนะเพราะว่าพลังงานของคุณมันเหมือนกับว่าคุณเป็นผู้ให้แต่ถ้าสมมติเราเปย์ในเชิงที่ว่าเอ้ยเราทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สึกว่า ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราถ้าเราได้ทำคือเดือนนี้พลังงานคุณยิ่งให้คุณยิ่งได้นะคะแต่ต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะคะประมาณนี้เลยถือว่าดีค่ะในเรื่องการเงินใช้ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้มากๆด้วยซ้ำไปเรามาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดสนิทก่อนนะคะเอาโสดสนิทก่อนเนาะ The Strength ขึ้นมา โอเค The Strength โอ้ขึ้นมาขนาบเลยนะเนี่ยอาจารย์สับไพ่แล้วนะThe Strength ขึ้นมา2ใบอันนี้เป็น The Strength เหมือนแบบแนวผู้ชายแนวผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้หญิงเก่งมีคนเข้ามาไหมมีโอกาสมีคนเข้ามาสูงมากๆ The High Priestess ขึ้นมามีคนแข่งแย่งเรานะเนี่ยหรือว่าเราไปแข่งแย่งกับใครหรือเปล่ามีคนเข้ามาค่ะ The Hierophant คือการศึกษาเราเรียนคือต้องเรียนรู้นิดนึงในบุคคลคนนี้ที่เข้ามาคือมีโอกาสค่ะที่เราจะไปจีบเขาหรือเขามาจีบเรามีคนเข้ามาแน่นอนนะคะอาจจะมากกว่า1คนแล้วคนคนนี้เป็นคนที่เก่งมีความสามารถแต่นิสัยคล้ายกับคุณเป๊ะเลยเหมือนประหนึ่งว่าเป็นเหมือนประหนึ่งว่า twin flame อะค่ะคือมีความว่าเป็นเหมือนเป็นหนึ่งคนคนเดียวกัน นะคะทั้งนิสัยความคิดทัศนคติถือว่าเข้ากันได้นะคะมีอะไรขยายความจากคนนี้ไหมเดี๋ยวอาจารย์เปิดเพิ่มนิดนึงสัมผัสพิเศษอาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามีความแบบคลิกกันง่ายคุยกันง่ายรู้สึกว่าประหนึ่งว่ารู้จักคนคนนี้มาก่อนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักมาก่อนจริงๆก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าสนิทใจอาจารย์มองว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนเห็นไหมมันเหมือนฝาแฝดเลยอ่ะอันนี้ก็ฝาแฝดอาจารย์เลยบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่คล้ายคลึงกับเราแบบเขาเรียกว่า 90% up เลยอะ <laughs> มีคนเข้ามาแน่นอนค่ะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าได้แฟนละกันนะคะต้องเรียกแบบนี้เลยก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะถ้าใครเข้ามาแต่มีโอกาสที่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีนิสัยเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าเราก็เป็นได้หรือว่าอาจจะมีแกประหว่างอายุของคุณทั้งสองคนเขาเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ค่อนข้างมีความแบบบางทีบางครั้งหัวโบราณแล้วก็มีความทันสมัยในเวลาเดียวกันนะคะค่อนข้างมีความคิดเห็นเป็นของตัวเขาเองอาจจะมองว่ามีหลายๆอย่างที่คล้ายกับคุณมากจริงๆนะคะ ประมาณนั้นก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนไพ่ก็ยังคงไม่ค่อยชัดเจนแต่อาจารย์ยังพูดเลยนะว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆที่มันอาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะพลังงานมันเหมือนกับว่ามีการจบจากคนที่มันไม่ใช่จริงๆแล้วมีโอกาสเนี่ยคว้าคนใหม่เข้ามาแล้วไพ่ The Lovers ขึ้นมาเอาง่ายๆนะถ้าสมมติคนที่คุณคุยอยู่แล้วคุยกันมันมาสักระยะหนึ่งรู้สึกว่ามันอึดอัดใจไม่คลิกกันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้อย่าฝืนมันนะคะบางสิ่งบางอย่างเชื่อเซนส์ตัวเองเอาไว้ก็ดีแต่ต้องใช้เซนส์ประกอบกับหลักเหตุผลด้วยนะคะอย่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่อาจจะมองว่าเซนส์บางอย่างมันจะรับรู้ได้ว่าเอ้ยคนคนนี้คบไปไม่โอเคแน่เลยหรือคนคนนี้คุยต่อไปรู้สึกว่าไม่มีความคืบหน้าดูมันไม่ค่อยแบบไปกันเท่าไหร่เลยมันดูไม่มีความศีลเสมอกันมันก็จะจบลงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุยแล้วมันมีความไปเรื่อยๆต่างคนต่างชอบกันจริงๆรู้สึกดีต่อการถูกคอมากๆอะไรเงี้ยอาจารย์มองว่ามีโอกาสได้ไปต่อ นะคะ ในกรณีนั้นนะ แต่อย่างที่บอกคืออีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งอย่างที่บอกก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่จริงๆ มันมีการจบเลยนะ ในเดือนตุลาคมแล้วเริ่มต้นกับคนใหม่ มันอาจจะมีคนใหม่เข้ามาหรือมี choice อื่น หรืออีก choice ที่เราคุยอยู่แล้วก็ได้ คือมันไม่ผิดค่ะ เราโสดเขาโสดก็แบบมีโอกาสที่จะคุยแต่หนึ่งอย่างก็คืออยากคุยกับคนที่มีเจ้าของเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนนะคะ แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่มีแฟนช่วงนี้เรามาระวังในเรื่องคำว่าการทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็เนี่ยเรื่องการสื่อสารผิดพลาดโดยตรงเลยนะคะ หรือว่ามีคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อตรงหรือเปล่า ไม่ซื่อสัตย์หรือเปล่า คือเอาง่ายๆนะว่าการดูดวงไม่ใช่ว่าทุกคู่จะต้องทะเลาะกัน คนราศีนี้จะต้องทะเลาะกันไม่ใช่ แต่อาจารย์มองว่ามันเป็นคำเตือนละกัน เราต้องอยู่เหนือดวง อันนี้เราดูเอาไว้แบบเพื่อป้องกันไม่เสียหายอะไร คือช่วงนี้สำหรับคนที่มีแฟนอาจารย์มองว่าระวังเรื่องปัญหา มีการทะเลาะกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ย มันคือค่อนข้างแบบชัดมากๆ หรือถ้ายิ่งทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ อาจารย์มองว่าไปต่อกันได้ยากแน่ๆนะคะ อาจจะปล่อยมือกัน หรือถ้ามันมีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องโกหกที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เรื่องร้ายแรง อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณทั้งสองอาจจะมีเหตุต้องเดินออกจากกัน แต่อาจารย์ไม่อยากเห็นใครเลิกกันนะคะ อาจารย์แค่บอกว่าถ้าสมมติว่าสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนซื่อสัตย์แล้วก็มีอะไรก็ให้อภัยกัน มีอะไรคุยกันดีๆนะคะ อาจารย์ก็เชื่อว่าคุณทั้งสองคนไปต่อได้อยู่แล้ว ต้องอยู่เหนือดวงนะคะ อย่าไปตามดวง สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างโอเคค่ะ ไปได้เรื่อยๆ บางท่านอาจจะมีโอกาสมีบุตรมีลูก หรือรับน้องหมาน้องแมวมาก็เป็นได้ หรือมีโอกาสที่จะทำกิฟต์ หรือว่า มีโอกาสที่ช่วงนี้เนี่ยอยากที่จะ เรียกว่าเหมือนมีสีสันเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีความเติมเต็มความสมบูรณ์ในครอบครัวของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่บางท่านพอมีลูกแล้วรู้สึกว่ามันเติมเต็ม อาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะมี แต่ถ้าในกรณีบางท่านเป็นกลุ่ม LGBTQ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยไปได้เรื่อยๆ อาจจะพาไปฮันนีมูน พาไปเที่ยวกัน หรือว่ารักกันมากขึ้น ในช่วงนี้สำหรับคนที่แต่งงานกลับขึ้นโอเคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสุขภาพกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สุขภาพช่วงนี้เรามาระวังนะคะ ในเรื่องแบบออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็อาจจะช่วงนี้ในเรื่องแบบความคิดคุณค่อนข้างใช้เยอะนิดนึงนะคะ ก็เรามาระวังนิดนึงเรื่องความคิดความอ่านของเรา คือมันอาจจะเป็นโรคแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบทางจิตใจต่างๆ หรือว่าปวดหัวปวดศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปวดในเรื่องคำว่าแต่ออฟฟิศซินโดรมค่อนข้างถามหาคุณเยอะนะบางที เพราะว่ามันเรื่องเส้นแบบเส้นประสาทก็ได้ หรือว่าพวกกล้ามเนื้อต่างๆอ่ะ ช่วงนี้จะค่อนข้างหนักหนานิดนึงสำหรับชาวราศีกรกฎมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ป่วยอยู่ตอนนี้ ถ้าเป็นโรคที่ยังรักษาหายได้ มีโอกาสที่จะหายเป็นปลิดทิ้ง หรือเรียกว่าอาการฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นนะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคืออันนี้พูดเสริมนิดนึงนะคะ คือ ต้องบอกว่า บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีอุบัติเหตุเล็กๆนะคะอาจจะเป็นการลื่นล้มอะไรพวกนี้คือระวังนิดนึงหรือว่าชนนู่นชนนี่หรือว่าขับรถชนอะไรแบบคือมันเป็นเหตุการณ์เล็กๆไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดนะคะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ขอพูดในการแก้เคล็ดเลยถ้าบริจาคเลือดได้บริจาคนะคะถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ทำบุญพวกแนวโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะเพราะว่าโรคเอดส์ก็เกี่ยวกับเรื่องเลือดเลือดก็เนี่ยเป็นการแก้เคล็ดไปก็เหมือนการบริจาคเลือดละกันนะคะ แล้วก็ ในกรณีการทำบุญจริงๆที่แท้ทรูนะคะเริ่มจากพระในบ้านก่อนพระในบ้านก็คือพ่อแม่บุพการีผู้มีคุณพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราแต่อย่างที่อาจารย์บอกแหละทุกๆคนก็จะมีแนวทางเป็นของตัวเองในการดูแลคนที่มีพระคุณนะคะอาจารย์เลยบอกว่าทุกๆอย่างทำเท่าที่รู้สึกเราไหวอะค่ะกตัญญูเท่าที่เรารู้สึกว่าเราไหวนะคะทำยังไงเราก็จะได้แบบนั้นตอบแทนกลับมาแหละแต่อย่างที่บอกคือแต่ละครอบครัวแต่ละที่ไม่เหมือนกันอาจารย์ไม่บังคับใดๆทั้งสิ้นอาจารย์มีหน้าที่บอกและกล่าวเฉยๆนะคะในสิ่งที่ถูกต้องเนาะแต่ที่เหลืออยู่ที่เราปฏิบัติกันเอาเองเลยนะคะแต่เอาเป็นว่า ขออย่าลืมบุญคุณคนเท่านั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำตามที่อาจารย์บอกไปเมื่อครู่เลยคือบริจาคเลือดหรือว่าทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องคำว่า พวกโรงพยาบาลต่างๆหรือผู้ป่วยติดเตียงต่างๆหรือแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวที่พิการซ้ำซ้อนอะไรพวกนี้ต่างๆทำได้เลยหรือแม้กระทั่งเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นได้หมดเลยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าเป็นคนยากไร้ต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายหรืออุปกรณ์การแพทย์การรักษาต่างๆไปทำซะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินได้จะยิ่งดีกรวดน้ำต่างๆหาได้ใน Google นะคะมีหลากหลายบทก็ไปหาสวดกันเอาเองแล้วแต่เราเลยนะคะส่วนเรื่องการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะเอาไว้แล้วนะคะข้างใต้นี้แล้วก็มีการเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านมีทั้ง108จบแล้วก็9จบนะคะลองไปสวดดูเนาะอย่าเรียกว่าลองเรียกว่าหาทำเรียกว่าสวดเลยดีที่สุดนะคะพร้อมวิธีการปฏิบัติต่างๆว่าทำยังไงให้สวดพระคาถาเงินล้านแล้วเห็นผลอาจารย์แปะไว้ด้านล่างหมดแล้วอย่าสวดแล้วโลภนะคะสวดแล้วก็สวดเป็นสมาธิและอาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆจะตอบแทนเข้ามาหาตัวคุณแน่นอนเพราะพลังงานเนี่ยเห็นไหมจริงๆมันขึ้นการสวดมนต์ถ้าคุณสังเกตเนี่ยคนกำลังไหว้เลยขึ้นการสวดมนต์หรือการภาวนาหรือการนั่งสมาธิถ้าในกรณีท่านใดไม่สะดวกในการสวดมนต์ก็นั่งสมาธิอย่างเดียวก็พอ meditation นะคะไม่ว่าคุณเป็นชาติศาสนาไหนทำได้หมดเลยแล้วดีมากๆ meditation ดีดีมากๆแต่ถ้าในกรณีบางท่านไม่สะดวกทั้งสวดมนต์และนั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิก็ได้อย่างเช่นการอ่านหนังสือการวาดรูปการวาดเขียนบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการฟังเพลงปรับสมาธิบางท่านอาจจะ หากิจกรรมที่แบบ เรียกว่าธรรมชาติอะค่ะอยู่กับธรรมชาติปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วก็ละจากสื่อออนไลน์เรียกว่า social detoxification นะคะคือการแบบไม่ยุ่งกับสื่อออนไลน์อะค่ะคือ detox ตัวเองออกไปเพราะบางทีบางครั้งในสื่อมันมีทั้งดีไม่ดีแล้วแต่เราจะเสพขึ้นมาแต่บางทีเราอาจจะเสพสื่อที่เป็นด้านลบแล้วมันทำให้เราจิตใจมันไม่ผ่องใสอะมันแป้วลงไปเลยนะคะฉะนั้นหากิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเกิดสมาธิดูแต่ละคนก็จะมีเวไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไร อาจารย์แค่จะบอกเฉยว่าสำหรับชาวราศีกรกฎอะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าไปกังวลอย่าไปเครียด อย่าไปดึงพลังงานด้านลบเข้ามา คนเรามันมีพลังจิตมีพลัง sense หรือเขาเรียกว่า law of attraction ต่างๆ ที่มันค่อนข้างหนักแน่นในแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีแบบ พลังงานที่มันแรงมากๆในเรื่องพลังงานอาฆาตแค้น พลังงานด้านลบ พลังงานที่มันไม่ดีอิจฉาริษยา เราเองก็จะได้กระทบพลังงานนั้นเต็มๆนะคะ จากสิ่งที่เราก่อ แต่ถ้าเรามีพลังงานที่ดี แต่ไม่ได้บอกให้มองโลกสวยนะ แต่มองบนความเป็นจริง ไม่ได้บอกว่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์หรือแบบนั้นไม่ใช่ มองบนความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไร perfect 100%แล้วก็ ขอให้คุณเองปฏิบัติดีนะคะหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงขยันหมั่นเพียรอดทนอาจารย์เชื่อว่าพลังงานด้านดีๆดึงเข้ามาหาตัวคุณไวแน่นอน แล้วก็รวมถึงคุณมี sense สัมผัส sense ต่างๆ ในการดำเนินชีวิตหรือ sense ในการที่จะดึงอะไรเข้ามาตรงนี้ค่อนข้างไว ฉะนั้นอย่าดึงอะไรที่เป็นด้านที่มันไม่ดีเข้ามาละกันนะคะ ก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพทั้งกายและใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ